ลงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ต่อยหมัดขวาซ้ายครับยังไงครับมีอาการครับหมัดขวาไปครับทุบเข้าไปครับอนุวัฒน์บวกหมัดขวาซ้ายของอนุวัฒน์ครับ หมัดฮุกซ้ายครับหมัดนี้เต็มครับยังไม่หล่นครับชุนตะเจอหมัดขวาแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ครับจะปะทะชุนตะอิโตะนะครับชกกันในศึก M-1 Fairtex Fight มวยไทยยอดนักสู้ปี สองพันเก้า ครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก WPMF นะครับสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกของอนุวัฒน์ครับ ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับหรือราวๆหกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับอนุวัฒน์นี้เป็นแชมป์อยู่นะครับ ชกกันเมื่อวันที่หนึ่งมีนาปีห้าสองครับคศสองพันเก้าครับณประเทศญี่ปุ่นนะครับเรามาดูกันในยกที่หนึ่งครับ สับขามาครับชุนตะ ชุนตะนักชกเจ้าถิ่นครับเจอมาและสับขาของอนุวัฒน์ครับ อนุวัฒน์นี่ก็แน่นอนครับสายนับขวานอกครับลงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ นี่คือยอดมวยหมัดแห่งยุคครับเบียดเข้าหาเจ้าของรางวัลยอดมวยไทยสองพศนะครับลงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ต่อยหมัดขวาซ้ายครับยังไงครับมีอาการครับหมัดขวาไปครับเป็นนักชกที่ออกหมัดได้หนักธรรมชาติและคมจริงๆนะครับมีความคมความหนักครับ หมัดขวาทุบเข้าไปครับอนุวัฒน์บวกหมัดขวาซ้ายของอนุวัฒน์ครับในขณะนั้นก็วัยยี่สิบเจ็ดปีครับ เจ้าของฉายาเพชฌฆาตขนตางอนนะครับอย่างไรครับพยายามโยกเข่ามาครับชุนตะอนุวัฒน์เบียดเข้าหาทุบลำตัวไปครับหมัดนี้แรงนะครับสับขามาครับชุนตะชุนตะสไตล์ของเขาก็เป็นมวยไทยครับหมัดขวาอนุวัฒน์ครับหมัดขวาทุบเข้าไปครับ หมัดฮุกซ้ายครับหมัดนี้เต็มครับยังไม่หล่นครับชุนตะเจอหมัดขวาหมัดขวาอนุวัฒน์หมัดซ้ายครับ เลือกออกเลยนะครับอนุวัฒน์ เบียดเข้าหาพยายามบวกศอกคืนมาครับชุนตะยังไม่โดนครับเสียหลักไปหน่อยครับ เบียดเข้าหาถีบยันมาครับชุนตะเจอลงลำตัวอนุวัฒน์ครับ มีล่างมีบนครับและขึ้นบนครับอนุวัฒน์ยังสายวางมาเจอหมัดขวาอนุวัฒน์ครับ แทกแยบขึ้นมาชุนตะเจอลงลำตัวของอนุวัฒน์ครับ ถ้าจะพูดถึงโคตรมวยหมัดในช่วงปี สองพัน ต้นๆครับต้องเขาคนนี้ครับหมัดฮุกซ้ายของอนุวัฒน์ครับเพชรฆาตขนตางอนครับหมัดขวาซ้ายครับลงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ หมัดขวาทิ่มเข้าไปที่ลำตัวครับ เนี่ยซ้ายขวามาเป็นชุดครับ เพชรฆาตครับหมัดขวาทุบเข้าไปครับทุบเข้าไปที่ท้ายทอยครับ อย่างไงครับ กระแทกแยบมาไม่โดนครับชุนตะต้องกอดไว้ก่อนครับอนุวัฒน์ผลักออกไปครับถีบยันมาเกี่ยวแล้วฮุกซ้ายครับเต็มเต็มครับกรรมการต้องนับแปดนะครับ เป็นนักชกที่ออกหมัดได้คมและหนักครับมีความหนักธรรมชาตินะครับแล้วก็มีความคมที่หลบยากครับหมัดของอนุวัฒน์นะครับ มาดูวินาทีทองครับ ขึ้นชื่อว่าเพชรฆาตนะครับต้องมีวินาทีทองอยู่แล้วครับหมัดขวาอนุวัฒน์ครับ พยายามบวกศอกขึ้นมาไม่โดนครับเจอหมัดขวาหมัดนี้ของอนุวัฒน์ครับลงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ เบียดเข้าหาหมัดขวาหมัดขวาทุบเข้าไปที่ท้ายทอยครับกรรมการยุติการชกทันทีทันใดครับ ก็สมฉายานะครับเพชรฆาตขนตางอนครับ ยอดมวยสองพศต่อจากแกนศักดิ์สอเพิ่นจิตครับอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์นะครับ ว่ากันว่าเป็นนักชกรายเดียวครับที่ออกหมัดแล้วมีคะแนนครับในเวทีมาตรฐานครับลุมพินีราชดำเนินนะครับ เพราะว่าการออกหมัดของอนุวัฒน์ครับมีประสิทธิภาพนะครับมีความคมและหนักไปในตัวครับมาชมจังหวะภาพช้าจังหวะนี้ครับ ลงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ เบียดเข้าหาครับ หมัดซ้ายขวายังไม่โดนครับหมัดขวานี้ครับทุบเข้าไปครับ หมัดซ้ายครับหมัดนี้ครับมีอาการนะครับ ดูครับค่อยๆเลือกออกครับหมัดขวาทุบเข้าไปครับหมัดขวาค่อมไปหน่อยครับหมัดซ้ายของอนุวัฒน์ครับ ก็ชื่อนี้ครับบารมีข่มได้นะครับเพชรฆาตขนตางอนครับพยายามบวกศอกขึ้นมาครับก็ไม่โดนครับชุนตะ มาชมจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายทุบเข้าไปครับ หนักและคมทั้งซ้ายและขวาหมัดขวาของอนุวัฒน์ครับ กระแทกยับขึ้นมาชุนตะ ลงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับพยายามบวกศอกขึ้นมาชุนตะเจอทุบลำตัวนะครับ แล้วมาทุบซ้ายครับ อนุวัฒน์นี่เป็นมวยหมัดที่น็อกมวยไทยแถวหน้ามาหลายรายครับ แม้แต่ยอดมวยที่ระบบป้องกันตัวดีนะครับอย่างเลิศศิลาปลาไหลสายสเก็ตครับก็โดนอนุวัฒน์น็อกมาแล้วมาทุบซ้ายครับ ไม่ว่าจะเป็นก้องพิภพเพชรยินดีครับโบวี่สอดมสอนนะครับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับนพรัตน์เกียรติกำธรนะครับเพชรเอกแฝดหัวหินครับอนุวัฒน์นี่น็อกมาหมดแล้วครับ ทุบไทยทอยจังหวะนี้ครับ มีเป๋เลยครับชุนตะ แทกยับมาก็หลบได้ครับอนุวัฒน์ อย่างไรครับและผลักออกไปนะครับ ถีบยันมาชุนตะเจอหมัดฮุกซ้ายหมัดนี้ครับนับแรกนะครับ หลังจากนั้นครับ มวยหมัดนี่ก็มีวินาทีทองอยู่แล้วครับอนุวัฒน์ก็ไม่ปล่อยวินาทีทองให้หลุดมือครับ จะบวกศอกครับเจอหมัดขวาหมัดนี้ครับมีอาการนะครับของอนุวัฒน์ครับและทิ่มไปที่ลำตัวครับ โดนตรงไหนก็เจ็บตรงนั้นครับหมัดขวาของอนุวัฒน์ครับหมัดขวาทุบเข้าไปที่ท้ายทอยครับ กรรมการก็ทนดูไม่ได้นะครับต้องยุติการชกครับ รับเยอะจริงๆครับชุนตะ และต่อยไปที่บริเวณท้ายทอยนะครับถือว่าเป็นจุดที่อันตรายครับ ทำให้ระบบประสาทนี่เสียได้เลยนะครับ ก็พ่ายน็อกไปครับ เป็นอนุวัฒน์ที่ป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ไปได้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ